คนมาเก็บหลาย
ทายเงี้ยนไปทางเงี้ยนไปทางอื่นซะก่อนทายเงี้ยนไปทางอื่นซะก่อนทายมันเห็นปลาทายไป
ใช่แล้ว คนมาเก็บหลายเพิ่นมาไต่ก็มี ใกล้ๆอาสมปู่นี่แหละ ที่ดอนนั่นหลายๆดอกอยู่เห็ด มื้อเช้าก็ได้อยู่นี่เห็ดละโงก เคลียร์แล้วเคลียร์อีกคนมาเคลียร์ก็ยังมีอยู่คนอยากให้กิน เก็บเห็ดเด้อพี่น้องเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเก็บไปเก็บมาได้ฮอดเหล็กไหล ได้บ่พ่อมีบ่
โอ้ข้างหลังคือจัง ข้างในกับข้างในตลาดนะ มาหาแล้วยังอยู่ ฮะ ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
บ่แม่นพ่อเราสิได้อยู่บ่ปู่ ได้เห็นหยังพ่อ
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้
เห็ดละโงกก็มีตัวน่ะ เห็ดละโงก
แม่นบ่นี่เห็ดตะไคร้บ่นี่
อันนั้นเห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้
แม่นเดียวเนาะแม่น
แม่น
100% เลย เอ้าอันนี้เห็ดละโงกเด้นี่เนาะ
อันนั้นเห็ดละโงกพ่อ
เห็ดละโงก เห็ดละโงกบ่เนี่ย
ขนาดเอ้า แม่นขนาดเพิ่นเคลียร์แล้วคือได้
อ้าว
โอ้พุ่นดอกดึงพ่อพุ่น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 
เห็นล่ะ
เพียเพียไตใบตองเพีย
โอ้ พี่น้องนี่
นั่นนั่นพ่อนั่น
ฮะ
นั่นนั่น
เอามันอยู่เป็นมันอยู่เป็นหมู่เป็นพวกเตี๋ย
แม่นอยู่เป็นหมู่ จ้ะ คนเคลียร์แล้วเคลียร์อีกคนขึ้นไม่ได้เนี่ยเนาะถือ
โอ้
สงสัยถือแดด
เอา พี่น้อง โอ้
ถือแดดแล้วเพิ่นขึ้นเพิ่นงาดขึ้น้
โอ
เออนั่นเด้อพ่อโอ้ยพ่อจะเคลียร์แห้งมันจะแตก
โอ้ โอ้โอ้โอ้ มันอยู่เป็นหมู่ตัวนี้แหม
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกกำลังเหลียงอุ้ยหุย
แกงแซ่บขนาด
กำลังเหลียงอุ้ยหุยเสียละปูฤาษีมันไปทางใดล่ะ
จะย่างไกลเลยปู
เอ้า
ขามฟังขามฟัง
เสียละเสียละ มันมีอีกทีนี่
มันเป็นหมู่ได้พอหาอีก
เอาทำไมสิไปไกลแท้ ทางนั้น ผีบ่ทองคนบ่เที่ยวติ <laughs>
เป็นธรรมชาติมันเป็นดินทรายแล้วมันแซ่บ
นะครับพี่น้อง ก็ได้สิได้อยู่จักแกงนี่ล่ะจักแกงจักถ้วยนี่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวแกง โอ้คนมาเจ็บหลาย
จักถ้วยนี่ล่ะ จักถ้วยนี่ล่ะจักถ้วยนี่
อันนี้เพิ่นมาเก็บเพิ่นมาเกี่ยวเพิ่นขึ้นแล้วเนี่ย อ๋อเพิ่นอยากให้กินต้องเพิ่นขึ้นให้เนี่ย
ได้บ่นั่นน่ะ
เพิ่นสอนต้น
เฮ็ดเพิง
ได้อยุ่ใส่เฮ็ดเพิ่ง
โอ้
หลายบ่ได้หลายบ่ ได้หลายบ่
โอ้
โอ้คนเจ็บหลาย
เอา
เขาก็ต้องไปไกลดอกเขากินใกล้ๆนี่ละ
หากินอยู่ปากอ้าวนี่ล่ะเฮา
<laughs> ไปไกลหลายบ่ไหว บ่ทันเพิ่น
เอา เมื่อยแล้วเด้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
แดดก็แดด
ปูฤาษี เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว กลับมากลับมา บ่ไหวบ่ไหว ฮ้อนแดดกับพร้อมกัน <coughs>
เพราะมันได้แดดร้อน
โอ้ย ฮ้อนแดดกับพร้อมกันที่นี่ พี่น้อง เขาป่าหาเจ็บเห็ด เขาป่าหาเจ็บเห็ด เขาเมืองบ่ได้เขาป่าเนาะเขาเมืองย่านโควิด เขาเมืองย่านโควิดเขาป่าหาเจ็บเห็ดดีกว่า นี่นะครับไปหาแกงกินแหละบัดที่นี่ก็ได้
ฝนตกมาอีกบัดนี้ก็สิออกหลาย
แต่ส่วนมากมันออกอยู่หม่องเขาอยู่ละหลาย
มันคนบ่เขามาเวียนเนาะคนบ่เขามาไกลเนาะ
มันก็มายังมัน
โคกนี่ประมาณจักไรนี่เหรอ
80 ไร่ตะกี้มัน90
มันกะ โอ้ม
ตามยุคตามสมัย
ันสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่คือจังใดคือมันย้ายมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเด้อ ต้องป่านี่ต้องรักษาไว้นะเนี่ย นี่นะครับ <coughs> มื้อนี้อยู่ <coughs> อาสมปู่ฤาษี นะครับบ้านโคกหินแห่ อยู่โคกหินแห่บ้านดอกบ้านหยังก็คือ บ้านนาล้อมบ้านนาล้อม นะครับบ้านนาล้อม
ต้องให้คนเชียร์
<coughs> พูดห้อยคนเชียร์พี่น้องเมื่อเคลียร์เมื่อกี้ละ เคลียร์เมื่อกี้นี่แหละเคลียร์ไปเคลียร์มากับพ่อเฮ็ด <coughs> ทางเส้นไปทางหน้าเฮาได้ไปบ้านใดไปสอดบ้านใด
นอนบ่
อันนี้ไปฮอดบ้านโนนบอน่ะไปสอดบ้านโนนบอ
ไปวันสามแล้ว
ไปบ้านฝางนะครับไปบ้านฝาง แล้วก็ทางข้างหลังเฮาดิสิไปเชียงยืนพะยืนพะยืนพะยืน นะครับโอ้ มื้อนี้กะ
พูดเห็นว่าบ้านเลขที่มันออกบ้านเลขที่มาบ้างแล้ว
โอ้ยบ้านเลขที่เล่าเบิ่งดูเนี่ย
มันออกไปแล้วบ้านเลขที่
คือบ่พากันเบิ่งบ้านเลขที่
18พะนะว่าจะว่าเอาป้ายใส่มาใส่นี่ ป้ายมอเตอร์ไซค์ไผล่ะ
จากมันโดนแล้วติดไว้จะโดนแล้ว
เล่าติดไว้แต่โดนแล้วเนี่ย
ก็ลืมเบิ่งซะล่ะ
นี่นะครับบ้านเลขที่มันออกแล้ว18
ว่ามันออก48ได้มา
โอ้ยมัน48
18
ลืมข้าว มาดูๆก็บ่เบิ่ง
ว่าสาหน่วยนี่เป็นแต่เย็นดีแต่เหลียวไปยามใดเย็น เย็นคือน้ำเนาะเนี่ยนะสา
พูดเพิ่นไปปัดกวาดให้พญาฤาษีตาไฟ
โอ้ไปปัดแล้วติ
โอ้เพิ่นไปปัดแล้วไปแต่งแล้วหมู่เพิ่น
ผู้ใดเป็นผู้ไปปัด
หมู่เพิ่นล่ะ พญานี่นั่งตากแดดด้วยแล้วเสียแล้วขาดว่าล่ะ
โอ้ บ่แม่นอยู่ในสานี่บ่แม่นมีของดีอยู่ติ มีของดีบ่
มันก็สิมีแล้วมันก็แล้วแต่ผู้เพิ่นมีญาณผู้มีญาณนั่นคือมันก็พอ
แต่ว่าผู้ขาว่ามีอยู่เด้อผู้ขา
เขาเคยมาบอกปู่อยู่
ว่ามีอยู่เด้อ
ปู่ก็บ่เห็นปู่เพิ่นเห็นอยู่แล้วกูบ่เห็นน้ำมันนั่นหรอ
ตะกี้ว่ามันแสงขึ้นอยู่นี่ว่าแม่นติ
ขึ้นอยู่สองต้น
ขึ้นอยู่สองต้นแสงอยู่นี่ก็สิอยู่นี่ตัวของดีนั่น แต่ว่าบ่ได้ลบหลู่ดอกว่าแต่ว่าเฮาก็เห็น
นี่เพิ่นมาปัดให้กำลังแปลนมื้อเช้านะมองนี่เย็นได้ตา
ผู้ใดปัด
ซุ่มหมู่เพิ่นน่ะเพิ่นว่า
โอ้ นี่หม่องเก่า
มองนี่เย็นได้ตามันบ่เล่นเลย
เออหม่องเก่าหม่องเก่ามันก็เย็น
หน้าฮ้อนน่ะมาอยู่ห่มนี่โลดเย็นน่ะ
ต้นเสี้ยวเนาะ
นี่เขามานี่เย็นโลดนี่ เย็นนี่เย็นมันบ่เล่นในห่ม
เออ ดินพื้นมันก็ซุ่มนี่พี่น้องต้นเสียวหม่องนี้
เสี่ยวข้อ
<coughs> ต้นเสียวคอ
นี่ต้นข้อ
นี่นะครับสานี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย ด้วยจิตทิพย์กายทิพย์ เห็นแล้วล่ะว่ามีหยังอยู่นี่แต่ว่าบ่อยากอวดบ่อยากโอ้ดอก นะครับบ่ได้ไปหา งุ่มเอาคือเขาเจ้าดอกอันนี้ก็ เฮาเห็นด้วยจิตของเฮาก็เฉยไว้ นะครับเย็นอีหลี
ปูถามปูเขาเห็นอยู่เลย
อืม
เจ้าเห็นน่ะเพิ่นไปทางไหนเพิ่นลงใส
อืม
เพิ่นลอยเขามาลงสองต้นนั่นล่ะปูลอยเขาเงาเลย
อืม
ลอยเขาเงาแล้วก็ดับหายไปเลยเพิ่น
โอ้ นี่นะครับ
หน้าเขาก็อย่างนี้มันก็บ่ไกลกันหน่อยเนาะ
อืม
หน้าอยู่นี่กับหน้าเคียงนึงอยู่นี่ ทางผ่านหน้าก็บ่ไกลกันเนาะ
เออเผาแล้วจังซี่มันก็เย็นแล้วลมแม่งมีก็บ่มีอีกต่างหาก นี่นะครับต้นเสียว
ดีบรรยากาศอยู่พุ่น ว่าสิกระท่อม ยืนลงไปน้ำแล้วกันอยู่นี่เดี๋ยวให้มีปัจจัยก่อน
อันใดก่อน
ว่าสิกระท่อมลงไปยืนไปน้ำให้คนนั่งพักผ่อน
อืม
คนมาพักไหม
นี่นะครับที่นี่แดนกันนี่เล่นบ่
แดนนี่แหละครับหน้าไทยบ้านเพิ่น
อืม เอาเฮ็ดไว้หม่องอยู่มีแต่แค่มีเตียงหามาไว้
แขกไปใส่มากเขาได้พักห่มพักเงานะ
นะครับ
ทุกวันกันนี่แล้ว
ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อพี่น้องหม่องพักหม่องเซามีโฮมสเตย์มี
โอ้มันเสียเย็นดี
เอามากลางมานั่นนะครับ
โมมักนี่ก็ในป่า
ตามติดชีวิตปู่ฤาษีสามภพ
ปัดเป็นแสน
นะครับตามติดชีวิตเล่า
นี่ก็คือไว้ว่าจะได้เพิ่นนี่คือ แต่ต้นปีพุ่นละพอดีงบบ่มีก็เลยพักไปก่อน
เออซื้ อเสาปูนไว้ มาอยู่นี่ละจักปีแล้วก็เหรอ
โอ้10 ปีพอดีละ
10 ปีก็มีตั้งแต่เสากองไว้แต่บ่ทันได้มีขึ้นโค้งไว้
บ่
โอ้งบบ่ทันมีพี่น้องงบบ่ทันมี
งบบ่ทันได้เนี่ยก็เลย
ผู้ใดคิดว่า อยากมา มาซอยมาหยังก็มาเด้อพี่น้องผู้ใดคิดว่า
ซุ่มมันก็ปัดเทให้หมดละเทนอกเทหน้ามันกับทางนกทั้งหนัง
จะ นี่ บัดนี้สิรักษาคนไข้ตอนตัวบัดนี้เนาะ นะครับพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันเด้อนะครับมื้อนี้เฮามีโอกาส ไปเก็บเห็ด <coughs> หม่องดอนนี่ดงนี่ของปู่ฤาษีเพิ่น บ่มีผู้ใดมาใกล้เฮาก็ ไปเอาอยู่ปากอ่าวนี่ก็ได้จักถ้วยเอาพอกินล่ะพี่น้องบ่เอาเหลือกินดอก บ่เอาไปขาย นะครับ โอเคนะครับ
โอ้ยบริษัทได้ปูนนั่งของแม่ปัดเพิ่นเย็นดีให้